จะได้เจอควนลังเพราะแม่กูนั่นแหละ ใช่ได้ตีใส่ลัง แรกเรื่องเปือนนี่ แม่ผมชอบนักหน้าแรกเรื่องเปือน คิดแล่ตายวันก่อนข้าวันจบที่มาวันคุณเต็มโบแรกเรื่องเปือนเป็นไปกัน นั่นครับนายดูนี่เจนว่าที่มาวันจะนั่นจบ ทีนี้จะไม่ก่อนห้ามไปวัดห้ามไปวัดเจอไม่รอดกูห้ามจบแม่เดินห้ามกันเจ็ดแปดคนเดินเดินไม่ตีแรกเลยกูไม่ติดทำไมเลยให้กับแม่กลางทุดตายกว่าแรกเรื่องเปือนไหวตาไหวแม่ว่า กูไม่รู้นึกไอ้ไรขึ้น เดินเดินกูว่าเออเจ้งก็ลือว่าลูกเจ้าก็เต้วก่อองตามพวกกันรายหนึ่งเหลาจังหวะ แม่ก็ตกคอกันจากลุงลูกเคยหานินวะ มันตายแก่เดือนไหนโตก็เรื่องเปือนปืนแม่กู ปืนลบอยู่ได้ตั้งแปดปีแล้วต่อตาย อยู่ปะนั้น ลูกตามพวกมาโบเปือนอ๋อไม่เกี่ยวจึงตามพวกก็ได้พวกรวยกับเออ ตึงลูกตามพวกก็ได้ไหนรอยดู แม่เอ้ยลูกได้ไหนรอยกูเว้นก็ลือกันว่าลูกมึงได้ไหนจิบไม่ใช่ไหนจิบจิบคนแล้วไม่รอยนึกเออ ตั้งแต่จ้าตึงมัวตัวตัวลูกกูเป็นแล้วนะ มึงอย่ามาเออนะโบวิ่งรับเครื่องรับจ้างงานใหญ่นี่ลูกเอ้ยกูเป็นแล้ว มันได้เก้ปรีบอยแล้วในร้านกาแฟนั้น ใจลงลายกูจะเดินปอตั้งลาดเด็กเหี้ย ภูมิใจจังไอ้นายลูกเก้ยมากมากพอไม่เกี่ยวกู กูก็คนรอยก็กูได้เป็นแสนของลูกเก้ยกูเป็นพัน ไม่ดีว่า หาเหลือไปนี่ เออทีนี้ลูกกูกูปฏิญาณไว้หมด ลูกกูตาพวกต้องเอาพวกเพื่อน ลูกกูตาเคยแต่งงานไม่ตามพวกแล้วเคยไม่เอาพวกเพื่อนกูตัดออกจากกองมรดก กูไม่ให้ใจนามสกุลกู ใช่เอาพวกเพื่อนมันดีความดีแล้วพวกเพื่อนเมื่อเรายืมรถก็มาเก้นะ เก้เก้ปวดโจกอักแต่จงแล้วไปเมียล่วงมัน อีเก้เลยกระจอมอะไรบ่นู้ ไม่เกี่ยวเกยอ่ะเลือดไปมึงอย่าลืมว่าเพื่อนมันบาป พระพุทธเจ้าตันได้ตรัสศีลข้อสามห้ามพิษลูกเมียผู้อื่นเอาพวกเพื่อนบาปเกิดจากนายเกิดเป็นไงเลยตามใจจากหน้าไม่เกี่ยวจากนี้ให้รอดก่อน จากหน้าไม่เกิดแล้วกู เป็นเมียน้อยเปือนนี่คือลาภอันประเสริฐ การเป็นเมียน้อยมีความทุกข์อันมากมายว่าเมียล่วง มีล่วงมีแต่เกียรติมีแต่ศักดิ์ศรี แต่ว่าเปรียบเทียบแล้วเมียน้อยมีความทุกข์ว่า มึงแลสังเกตไหมเมียล่วงกับเมียน้อยมายืนแข่กันแหละซึ่งเมียล่วงอายุอ่อนว่าแต่แลหน้าเมียล่วงแก่ว่าเมียน้อยกลั้น จอยเครียดได้ก้องจะป่าวงกลัวเผื่อนี่จริงพวก ให้เราเมียน้อยเพื่อนเราไปกินได้มาแกเอาเขาต่อไปแล้วกูก็รักเขามันลุก ไม่ดีวะ แต่คนใจเวลาไปบ้านเมียน้อยมึงเห็นไหมไปเวลาร่างกายเต็มแรง ใบแดงเต็มเผา เวลาลบมาเมียล่วงลบมาตอนที่ร่างกายหมดแรงไม่แดงแห้งเปล่าข้าวแดกไม่ได้ข้าวเดินไม่รอดเส้นเลือดโคตรในสมองแตกตาย มึงแหละโบ้พวกเพื่อนโอ้ไอ้กูจัก
อืมเราคิดไหนไอ้ถ้าเวลานักการเมืองมันโกงประเทศชาตินี่เราจนไหมไม่โดยทำมาหากินได้แอมพอเลี้ยงครอบครัวได้แอมพออยู่รอด นี่ทุกวันนี้ยิงบ้าก็เผื่อคนตกกระตกเกินคนแรงแรงเกินอันนี้ไม่รู้ว่าติด หันหน้าไปพึ่งเคยแค่ไหน อันนี้ถ้าไม่มีตัณหาแต่อย่างเดียวอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะราบรื่นแผ่นดินจะทุ่งขึ้นว่านี้กันอันนี้ก็หมอบทเพลงนี้ให้กับพี่น้องชาวตรังโดยเพลงที่ไม่เจอว่าตัณหาป่ายาก เชิญรับฟัง ไอ้ตองมึงตัดตัดเจ้ามั่งเหลืองกิเลส วุ่นวายมากมายปัญหา วุ่นวายมากมายปัญหาชีวิตเกิดมาไม่ว่าใครหนอ ตัณหาพระตันว่าความอยากอิ่มต้องอิ่มปากแต่ความอยากยังไม่พอ ไม่สิ้นสุดโลกมนุษย์เรานี่หลงกามโลกี สิ่งที่ลวงโลกตกเป็นทาสเพราะความอาจ